สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง คุยสบายสบายกับนายธนเดชนะครับ สำหรับวันนี้นะ ก็ น่าจะเป็นคลิปที่เกือบจะ 40-50 แล้ว 50 แล้ว ก็โอ้โหนี่เดือนหนึ่งก็ทำคลิปออกมานี้ก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ แต่ผมบอกว่าผมยังมีของหรือว่ามีพระเครื่องเนี่ยที่สะสมเนี่ย เยอะอยู่เยอะอยู่บางองค์ก็ ยังไม่ทราบพิสูจน์ยังไม่ได้รู้เรียนรู้ก็มาเรียนรู้พร้อมๆกับเพื่อนๆมาศึกษาร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามา ดูแล้วแบบว่า เพื่อนๆเคยเจอ นะฮะหรือว่ามีอยู่ ให้มันเหมือนกันมันใกล้เคียงกันหรือว่าท่านมีของดีอยู่ท่านก็เอามา คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์ให้ความเห็นเข้ามา จะได้เรียนรู้ร่วมกัน นะครับผมก็จะได้บางทีที่ผมมีมันจริงไม่จริงที่ผมเคยบอกทุกคลิปอ่ะ คือภาพผมไม่รู้ว่าจริงหรือแท้หรือเท็จ นะครับแต่ว่า ด้วยปัจจัยที่ผมก็เอาความรู้ที่ผมพอมี นะที่ได้ดูจากหนังสือที่ได้เรียนรู้จาก YouTube ช่องครูบาอาจารย์ นะครับ และมันบอกเฮ้ยมันก็มีความเป็นไปได้นะมันมีความใกล้เคียงมันมีความคล้าย มันมีความเหมือน นะมันถึงยุคมันถูกพิมพ์ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ส่วนใครจะมองเป็นยังไงเรื่องของแล้วแต่สิทธิของแต่ละบุคคล นะครับผมยินดีรับได้ทุกอย่างคอมเมนต์กันเข้ามานะ คือ ช่องผมผมบอกแล้วไงคุยให้มันสบายสบายอย่าไปซีเรียสมันใช่ก็ใช่ดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ว่ากัน นะครับ วันนี้มันมีผมก็มีพระอยู่ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะผมดูแล้วมันเป็นตะกั่วผมก็ขูดดูผมก็ดูมันเป็นตะกั่วจริง นะแล้วก็มันก็มีความเก่า แล้วก็มันก็มีความคล้ายคลึงกับพิมพ์ที่ เพื่อนครูบาอาจารย์ที่เขาลงกันในหนังสือหรือว่าในช่อง YouTube ที่ทำกันนะครับ ก็เลย เอามาให้เพื่อนๆได้ร่วมกันพิจารณา นะ เพราะว่า บางทีเนี่ยนะ พระเนี่ยนะครับ พระเนี่ย เราดูคนเดียวเนี่ยเราคิดคนเดียวบางทีมันก็อาจจะเฮ้ยมันไม่ตรงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือว่ายังไง แต่ว่าถ้าเราได้ให้มีเพื่อนๆนะครับได้ นะ ได้เรียนรู้หรือว่าได้ดูด้วยกันเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย นะ วันเนี้ย นะครับ เป็น พระปิดตาเพื่อนๆดูนะ อันนี้ผมให้ดูจากอันนี้ก่อนดูของท่าน ในหนังสือของ อะไรเดี๋ยวย้อนนิดนึงเพื่อนๆจะได้เห็นเนี่ย มันเป็นของท่านอาจารย์รังสรรค์นะครับสันต่อสุวรรณเนี่ย สถาปนิกใหญ่เนี่ยนี่คือพิมพ์ของท่านนะอันนี้คืออยู่ในตำรับตำราท่านเดี๋ยวท่านจะมาร่วมกันพิจารณาของผมอันนี้คือจากต้องขออนุญาตของท่านอาจารย์นำมาให้ เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ นะ ส่วนของผมก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ส่วนของอาจารย์ก็เป็นอย่างนี้ นะพิมพ์เป็นอย่างนี้เพื่อนๆดูพิมพ์นะครับ นะ แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับที่มีพิมพ์คล้ายๆกัน แต่วันนี้ นะครับผมก็เอารูปของ ขออนุญาตเอารูปของท่านดร.อาจารย์รังสรรค์มาให้ท่านดูกัน นะเขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตา และพิมพ์พระปิดตาเนื้อตะกั่ว นะ คือพระองค์นี้นะครับ ผมก็ได้มานานแล้วเป็น10 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เคยเอาออกมาดูเห็นอยู่แต่ว่าเอ๊ะมันเป็นพระอะไร นะคือดูพิมพ์ทรงเนี่ยเหมือนกับนะพระ เนื้อตะกั่วของท่านอาจารย์รังสรรค์ก็คือการเนี้ยการวางขาท่านย้อนไปดูรูปต้นๆนะดูเห็นไหม มือเห็นไหม คือพิมพ์ทรงเนี่ย นะครับ มันได้ไง นะ เห็นไหมเพื่อนดูนะ คือตะกั่วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมี นะครับคือผมก็ไม่รู้นะแท้เก๊แต่ว่า ด้วยที่มันมีไขขึ้นเห็นไหมเพื่อนจะดูนะ ไขตะกั่วเนี่ย เห็นไหมครับมันจะผุดขึ้นมาจาก เห็นไหม คือผุดขึ้นมาจากเนื้อ มันไม่ได้แบบโป๊ะไงเห็นไหมคือเขาจะเป็นทั่วๆองค์ไง เห็นไหม เพื่อนดูนะครับเนี่ย ดูไขเห็นไหม ดูไข่อะเพื่อน นะครับ ฮะเพื่อนดู นี่คือไข่ตะกั่วนะครับคือถ้าบอกว่าเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าดูเนื้อตะกั่วนะมันถึงยุคถึงอะไรมันก็จะมีไข่ตะกั่วขึ้นเห็นไหมไข่ ขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่เนี่ยนะ คือผมดูพระแล้วก็มันพิมพ์มันใกล้เคียงอ่ะพิมพ์มันคล้ายๆหรือพิมพ์มันอาจจะใช่ ตรงกันกับของครูบาอาจารย์ท่านก็เอามาให้เพื่อนๆดูเห็นไหม ซอกเขาจะลึกๆคือการกดภูมิเหมือนกับไอ้เทหล่อไม่ใช่กัน คือเทแล้วมันได้ลึกมันได้ความคมไงเขาเรียกว่างานเนี่ย ถ้าเป็นงานเรียนแบบหรืองานอะไรพวกนี้มันก็จะตื้นแต่ว่าอันนี้มันคมมันลึกเห็นไหมครับ พิมพ์ทรงมันได้ นะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆพิจารณาและที่สำคัญไงมันได้ความเก่าไง ได้ความเก่าก็คือ เนี่ยไข่ตะกั่วเนี่ยมันขึ้นมันผุดขึ้นนะเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมเพื่อนดูนะนี่คือด้านหลัง เห็นไหม ดูด้านหลังเนี่ยตะกั่ว ชัดๆเลยนี่คือเนื้อตะกั่วแบบ คือผมก็ด้วยความที่อยากรู้นะผมก็เลยไปเอา อะไรอ่ะเอาไอ้ กระดาษทรายขัดนิดหนึ่งอยากดูเนื้อไงอยากดูเนื้อเดี๋ยวพวกนี้มันเดี๋ยวมันก็กลายไปเดี๋ยวมันก็กลายแล้วก็สนิมมันก็จะไอ้ขี้ ไอ้คราบไอ้พวกเนี้ยไขมันก็จะขึ้นคุมหมดอะนะอันนี้ผมขนาดว่าโดนสัมผัสแต่ก่อนมันเยอะกว่านี้นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ย ร่วมกันพิจารณาครับร่วมกันพิจารณาแท้เก๊ไม่ว่ากัน นะ คือผมเนี่ยถ้ามันดีผมก็จะเก็บไว้ใช้เพราะว่าของพวกนี้มันหายากไงราคามันแพง นะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แต่ก่อนไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวนี้เป็นหลักแสนขึ้นน่ะ นะ แพงเพราะมันเป็นของดีไง ที่เคยคุยกันในเรื่องว่าแพงทำไมพระมันถึงแพงพระมันถึงมีราคาก็เพราะหนึ่งแหละมันหายากสองเนี่ยเรื่องพุทธคุณอีกถ้าหนึ่งหายากก็แพง ของสร้างน้อยหายากก็แพงสร้างด้วยมวลสารที่เป็นทองคำเป็นเงินเป็นนาคเป็นอะไรก็ไหนนะคือเขาเรียกวัตถุดิบที่ทำมันแพงก็ต้องแพง พุทธคุณอีกหายากอีกสร้างน้อยอย่างเงี้ยพุทธคุณ ที่มันแพงได้ก็เพราะพุทธคุณเนี่ยชื่อของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เนี่ยยังไงพระ ปิดตาที่เป็นเนื้อ อะไรอ่ะเนื้อผงคุกลักเนื้อผงเนื้ออะไรของท่านเนี่ยนะเห็นไหมองค์หนึ่งเนี่ยแทบจะหาไม่เจอองค์เป็นหลายหลายล้านอ่ะอย่างว่านะ มีก็หวงอ่ะมีอยู่กับคนมีตังค์ทั้งนั้นแหละนะครับแต่อย่างเงี้ยยังมีเห็นวิ่งในตลาดกันอยู่ นะเพื่อนๆดูนะครับก็ดูเนี่ยผมนึกว่า เราดูพิมพ์ไงดูเห็นไหม ดูความลึกดูพิมพ์ นะ ดูดิดูดิ เพื่อนดูนะครับ เนี่ยมันคือความเก่ามันได้ด้วยก็คือเนี่ยคราบ นะ การวางขาเห็นไหมดูเพื่อนดู คือพิมพ์มันตรงอ่ะเอาอย่างเงี้ยนะฮะดูพลิกซ้ายพลิกขวา พลิกซ้ายพลิกขวาดู ถูกไหม เพื่อนดูข้างหลัง อย่างเงี้ยเห็นไหมนี่คือปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือมันผุดมาจากเนื้อเลยนี่เห็นไหมเพื่อนดู นะไม่มีการโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปโป๊ะก็ไม่ติดเห็นไหมครับเนี่ยคือความสึกความกร่อน กระแสมันเห็นไหมเนื้อโลหะเห็นไหม เพื่อนดูนะเดี๋ยวผมจะลองเอากล้องมาส่องให้เพื่อนดู เห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหม วันนี้กล้องทำงาน เพื่อนดูครับ นะไล่ไปทีละนิดทีละนิดเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม ความเหี่ยวความย่น เห็นไหมครับ พระเก่าๆอ่ะอย่างน้อยนี่ก็เนื้อโลหะอะไรพวกนี้มันต้องมีย่นมีเหี่ยว นะสายปิ๊งไม่ได้นะเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย นะคราบพวกเนี้ยนะไขเนี่ย นะ มันจะต้องเกิดจากอะไรเกิดจากข้างในขึ้นมานะเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆดู นะตะกั่ว 100% เลยเนี่ยผมขัดนะ เนี่ยตะกั่วแท้ๆคือการจักตะกั่วก็อยากจะรู้ว่าตะกั่วจริงหรือเปล่าไงก็เลยคือความสงสัยไงแต่ไม่รู้หรอกว่า พระอะไรไงตอนแรกแต่พอมาดูพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อแก้วนะพิมพ์เป็นเหมือนคล้ายๆหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ เป็นตะกั่วเอ้ยอย่างนี้เราก็ นะเพื่อนๆช่วยกันพิจารณากันนะครับ นะ คือหลวงพ่อแก้วเนี่ยเขาเล่นพุทธคุณ นะพุทธคุณท่านแบบว่า <coughs> พระแต่ละอย่างเลยนะโดยเฉพาะพระปิดตาเนี่ย นะดังๆผงคุกลักเนี่ย นะพวกนี้ดังท่านดังอยู่แล้ว เนื้อตะกั่วก็ไม่แพ้เดี๋ยวนี้ตะกั่วสมัยก่อนก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้โอ้เขาบอกว่าสวยก็เป็นหลายแสนนะ แสนบวกอะ แสนต้นแสนกลางนะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยวันนี้กล้องนี้ทำให้ดูให้ทำงาน นะ ดูอย่างนี้ชัดกว่านี่ปวดตา นะครับนี่นะเพื่อนๆดูนะดูอีกทีหนึ่งดูให้ชัดๆพิจารณาร่วมกันเพื่อนๆผมบอกแล้วไงผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องแต่ผมมีพระหลายสายหลายแบบหลายอย่างเพราะผมคนชอบไง เช้ามาผมทีผมก็ไม่รู้หรอกผมก็เก็บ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  เก็บแล้วก็วันหนึ่งเฮ้ย เราว่างแล้วไงที่บอกว่าเป็นวัยทำงานวัยเกษียณแล้วก็ มีเวลาก็เอ้ยเอามาดูซิเอามาพิจารณากัน ก็มีโอกาสถ้ามันดีก็ถือว่าโชคดีไงถึงบอกเป็นคนมีบุญนะ นะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม คือพิมพ์ทรงเขาโอเคเขาน่าจะใช้ได้เลยแหละพิมพ์ทรงเนี่ยพิมพ์ได้ความเก่าเป็นตะกั่วเอาละว่าเป็นโลหะคือวัตถุดิบที่ทำมันถูกไงคือเวลาเราพิจารณาผ้าก็บอกว่าดูพิมพ์ ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกว่านะหรือเซียนใหญ่ๆท่านจะบอกว่าดูพิมพ์นะดูพิมพ์ให้ถูก ดูพิมพ์มันใช่นะครับดูการสร้างมันถูกก็คือการหล่อนะเนี่ยอย่างนี้หล่อ นะ พอเสร็จแล้วก็ไปดูความเก่า อะไรอย่างนี้ถ้าครบองค์ประกอบสัก 2-3 อย่าง 3-4 อย่างดูตำหนิครบ นะแต่อย่างเงี้ยมันไม่มีตำหนิให้ดูไงเพราะพระหล่อนะแล้วก็ดูพิมพ์ให้มันตรงนะดูความละเอียดดูความงามดูความเขาเรียกว่าการสร้างอ่ะ นะ นะครับความเก่ามันถึงยุคนะครับเห็นไหม มันก็มีโอกาส เป็นพระที่ดีได้ที่แท้ได้ ถูกไหมถ้าแท้ก็ถือว่าเป็นบุญเราไง ถูกไหมเพื่อนๆถ้าแท้ก็บุญเราดีบุญเราถึงเราได้ครอบครองในสิ่งที่ มันมีประโยชน์ นะ มันเป็นสิ่งที่เราดูแล้วเฮ้ยมันน่าจะใช่เราก็ดีใจละ นะครับเราได้ครอบครองพระที่มันมี อะไรอ่ะ มีพุทธคุณ นะ มีราคาเห็นไหม พุทธคุณมีแล้วยังมีราคาอีกเห็นไหมครับ เพราะอะไรเพราะมันหายากสองมันมีประสบการณ์ไง หลายๆอย่างผมเนี่ยว่าเวลาเราจะวิเคราะห์เรื่องพระเครื่องแล้วเราจะเก็บเราจะอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นพระเก่าๆเนี่ยเราต้องรู้จักพระรู้จักพิมพ์รู้จักไม่รู้ก็เฮ้ยมีก็ search เหมือนผมเนี่ย นะ search เหมือนผมเนี่ยหาข้อมูลว่าพระแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ย มันใกล้กับเคียงกับพระอะไรเราก็ต้อง ดูในเรื่องของข้อมูลให้เยอะๆนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะอย่าลืมคอมเมนต์กันผมบอกว่าทุกคลิปอ่ะเพื่อนๆกลับเข้าไปดูอยากรู้เรื่องอะไรที่ผมพูดเนี่ย แรกๆอ่ะผมพูดเยอะหน่อยหลังๆมาผมจะพูดให้พอเป็นสังเขปพอ นะ แต่ก็อาจจะย้ำๆเรื่องเก่าๆแต่ว่าพูดให้มันเป็นเรื่องสังเขปเพราะวงการมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็ย้อนไปย้อนมาซ้ำไปซ้ำมาอยู่เงี้ยครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันก็ นะในวงการพระเครื่องเรามันก็ไม่มีอะไรมากหรอก นะครับก็ ซ้ำไปซ้ำมานะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ